เป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ดีหนุ่มแม่โจ้ ตามด้วยไดฮาร์ด แล้วก็ หมายเลข9ครับรักเดิมพันหนุ่มแม่โจ้ไดฮาร์ด รักเดิมพัน เริ่มเข่งแล้วขึ้นมาด้วย คราวนี้ครับ หนุ่มแม่โจ้ รักเดิมพันไดฮาร์ดแลกขึ้นมาด้วยม้าน้องโรด ขึ้นมาเป็นม้าที่สี่ครับหนุ่มแม่โจ้รักเดิมพันไดฮาร์ด แล้วก็ม้าน้องโรด จากโค้งไปสองออกสู่หน้าตรงมาแล้ว อันนี้หนุ่มแม่โจ้ หนุ่มแม่โจ้รักเดิมพันไดฮาร์ด ด้านนอก อันนี้หนุ่มแม่โจ้ ไดฮาร์ดหนุ่มแม่โจ้ไดฮาร์ด ไดฮาร์ดหนุ่มแม่โจ้ ไดฮาร์ดหนุ่มแม่โจ้รักเดิมพันมาน้องรถ